นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีตรวจราชการ สาม จังหวัดภาคอีสาน จังหวัดร้อยเอ็ด ศรีสะเกษและสุรินทร์ครับ ภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินครับเดินทางไปศึกษาต้นแบบการบูรณาการจัดการปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ดำเนินการโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตำบลอุ่มเมาทั้งนี้ผลการปฏิบัติการเกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามแก้ไขปัญหายาเสพติดอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดการดำเนินงานการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็มีการรับชมขั้นตอนการตรวจหาสารเสพติดพร้อมทั้งรับฟังรายงานสถานการณ์ยาเสพติดภายในพื้นที่นะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้ประกาศไปแล้วว่าภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อำเภอทวัดบุรีจะไม่มียาเสพติดเป็นพื้นที่สีขาวแต่ปรากฏว่าจากรายงานมีการตรวจคัดกรอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าคนก็ยังมี สิบแปด คนที่ผลเป็นบวกอยู่แต่ก็ใกล้เคียงแล้วครับที่จะเป็นอำเภอสีขาวได้ทั้งนี้มีเป้าหมายหลักว่าภายในเดือนกันยายนปีนี้จังหวัดร้อยเอ็ดทั้งจังหวัดจะเป็นจังหวัดสีขาวปลอดยาเสพติดนายกรัฐมนตรีเชื่อว่าทุกคนและหน่วยงานภาครัฐทุกภาคส่วนที่มาวันนี้จะให้ความสำคัญและดูแลประชาชนนายกก็เป็นกำลังใจให้ผู้กล้าทุกคนที่เคยทำผิดมาแต่วันนี้ปลอดยาเสพติดแล้วสามารถประกอบอาชีพเลี้ยงดูครอบครัวได้และไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกนะครับ หลังจากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีและคณะก็เดินทางไปยังโรงเรียนทวัดบุรีวิทยาคม อำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับเพื่อพบปะทักทายนักเรียนของทางโรงเรียนโดยนายกก็ได้ย้ำเตือนเด็กนักเรียนถึงปัญหายาเสพติดบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่ของสังคมไทยไม่ใช่เฉพาะแค่ที่ร้อยเอ็ดเท่านั้นแต่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วประเทศนำหน้าปัญหารายได้แล้วก็ความยากจนซึ่งปัญหายาเสพติดก็ส่งผลกระทบทำให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาอีกมากมายเลยนะครับ แล้วก็ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีครับช่วงเย็นๆท่านนายกรัฐมนตรีได้กราบสักการะพระเจ้าใหญ่อินแปลงครับเป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองอุบลราชธานีเพื่อความเป็นสิริมงคลที่วัดมหาวนารามพระอารามหลวงตำบลในเมืองอำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีนะครับในโอกาสที่ตรวจราชการจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็กราบนมัสการพระวชิรกิจโกศลเจ้าอาวาสวัดมหาวนารามพระอารามหลวงนะครับนายกรัฐมนตรีได้สนทนาในเรื่องของการตรวจราชการในพื้นที่ด้วยแล้วก็ได้เล่าให้พระคุณเจ้าได้ฟังในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ จากนั้นนายกรัฐมนตรีก็เดินทางต่อไปยังบริเวณพื้นที่จัดแสดงการสาธิตการทำต้นเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์ นายกก็ได้ทดลองทำดอกเทียนด้วยนะครับร่วมกับทางชมรมวัดพระธาตุหนองบัวและร่วมแกะพิมพ์เทียนเพื่อนำไปติดที่พุ่มยอดเทียนพรรษา นายกย้ำถึงเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะครับว่ารัฐบาลนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เรื่องของวัฒนธรรมชุมชนท้องถิ่นเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นทุกสาขาก็ให้การสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องนะครับ จากนั้นประมาณหกโมงเย็นครับนายกรัฐมนตรีก็ไปเดินพบปะทักทายพ่อค้าแม่ค้าและพี่น้องประชาชนที่ถนนคนเดินเลียบแม่น้ำมูลเทศบาลนครอุบลราชธานีนะครับอย่างเป็นการเองนะฮะ